ทุกคนค่ะนี่คือเราพยายามหาทางไปท่าเรือนะคะ เราไม่รู้ว่าการมาโรงแรมในวันนี้นะคะ มันจะต้องขึ้นแบบไปจอดรถทิ้งไว้แล้วก็ขึ้นเรือของทางโรงแรมนะคะลองดูนะคะว่าวันนี้ที่พักเราจะสวยสมกับที่เรา ตั้งใจมาขนาดนี้หรือเปล่า แล้วเชอน้อยก็หลับอยู่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคน สุดท้ายเราก็ต้องมาค่ะเจอค่ะ เอาล้างหน่อย
ถึงกันดึกเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้มาก่อนว่าโรงแรมไม่มีไฟ ทำยังไงล่ะคะ ก็กินข้าวนะคะ รีบกินกันแบบมืดๆ อย่างเงี้ยล่ะค่ะ ใช้ไฟฉายส่องเลย จะรอดไหมคืนนี้
โอ้น่ากินจังเลย แล้วก็ข้าวของเรานะคะ บามบาม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่หมอพาสวยค่ะ และน้องเชอรีน วันนี้นะคะ เราพูดดังไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ค่ะในที่พักนะคะ ที่กาญจนบุรีนี่เองนะคะ ที่จะต้องนั่งเรือมานะคะ มีชื่อว่า River Kwai River Kwai อะไรนะ <laughs> Raft River Kwai Jungle Raft
เออแจงกัน
Hotel หรือ Resort นะ ไม่รู้แหละ รู้แต่ว่าเราจะต้องนั่งเรือนะคะ มาถึงตรงนี้และตอนนี้ค่ะ มาถึงมันก็มืดแบบนี้เลยตะกี้ลืมถ่ายตอนกินข้าวให้ดู <laughs> บรรยากาศคือมืดมากเพราะว่ามีแค่ไฟตะเกียงเท่านั้นนะคะ และน้องเชอค่ะ คืนนี้เราจะรอดกันไหมคะลูก น้องเชออาบน้ำแล้วนะคะ เช็ดแห้งเรียบร้อย <laughs> อย่าบอกใครนะลูกว่าเราไม่ได้สระผมวันนี้ค่ะ
โอเค
จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้านะคะว่าบรรยากาศจะสวยแค่ไหนค่ะทุกคน
เช้าแล้วค่ะ อากาศดีมากๆเลย เมื่อคืนนะคะ ก็อากาศเย็นจนเชอเชอนี่นอนหลับปุ๋ยเลยค่ะ แต่ที่แย่นะคะ น้ำแข็งค่ะ ที่เราแช่ฟรีซนมมาค่ะ ละลายหมดเลยค่ะ
ไหนคะเชอ morning ยามเช้าค่ะ น้องกินอะไรคะ น้องกินมัน
ออกมาแล้วก็แบบ ติ้งตอง ใส่นะคะน้องเชอค่ะ น้องเชอขาเป็นไงเมื่อคืนนอนหลับสบายเลย สงสัยจะชอบกันไม่มีแอร์
เช้านี้นะคะน้องเชอค่ะ เรามี activity กัน ไปดูสิคะว่าวันนี้ เราจะเอาอาหารไปให้ช้างค่ะ นี่ โอ้โห พี่เขากินเยอะจังเลย
ไม่ใช่ตรงจมูกเขาบอกเดี๋ยวจมูกก็จาม
อ้าว มัน ผิวเขาเป็นยังไงกินเก่ง หมดแล้ว
เออ
จับช้างเลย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 
เราวิ่งไปอยู่นะ
ว้าย แล้วหมดแล้ว
ไปไปกัน
แล้วก็ตอนเช้านะคะเราสามารถที่จะนี่เลยค่ะนะคะ เอาไปถวายพระได้นะที่นี่เขาขายนะคะ นี่ชุดละ69 บาทนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นไปกัน ไปทางนี้เลยนะคะ ไปที่วัดกันค่ะ ไปไหมคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินทางเป็นวงกลมกัน เราจะไปที่วัดก่อนนะคะ เราขึ้นไปชมวิวค่ะ เราเดินทางกลับมานะคะ ลงมาที่ทางเดิม ไปไหมคะ
โอเคโอเคตบมือตบมือโอเค let's go เย้
และเราก็เดินขึ้นมานะคะ ถึงวัดแล้วนะคะ
ทำไม
ไป ตบมือกันค่ะตบมือกันค่ะ ไม่มีก็ตบมือ
ตบมือค่ะถึงวัดแล้วค่ะตาหวานตาหวานตาหวาน
โอเค เดี๋ยวเราไปที่วัดกันเลยค่ะ
แล้วเราก็เดินขึ้นเขานะคะ วนยาวๆไปเลยค่ะ สังเกตว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยนะคะ ก็สังเกตจากเสียงหายใจของป๊าป๊าได้เลยค่ะ แอบหอบเบาๆหรือเปล่าคะ
อันนี้บอก ยังไงยังไง
กัดไหมเนี่ย เดี๋ยวเชอไปดึงขนเขา
เล่นไง
ไม่กัดหรอกไม่กัดหรอกแต่ก็เล่นแต่ว่าเล่นแรงมากเลย อยู่ตัวเดียวแล้วก็โอ้โห
โอ้ย ดูสิคะ บรรยากาศเช้านี้ดีมาก
อุ้มเบบีมากว่าชั่วโมงแล้วนะคะคราวนี้ก็ต้องเป็นตาป๊าป๊า entertain เบบีบ้างค่ะ
และเราก็กำลังเดินนะคะไปดูที่จุดชมวิวค่ะ จุดชมวิวนะคะของที่นี่เลยชุมชนมอญนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหน คุ้มกับที่เราอุตส่าห์มาพักที่โรงแรมถึงตรงนี้เลยหรือเปล่านะ
เฮ้ยของพี่ทำไมไม้แตก น้องเชอเล่าให้คนดูฟังหน่อยค่ะว่าพี่มัดทำอะไรคะ
โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเขาจะเอาตัวเสาตัวไม้เนี่ยนะคะ มาวางค้ำไว้กับหน้าผาหินตรงนี้นะคะ เขามีความเชื่อค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเราค้ำไว้อย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เราเหมือนแบบมีโอกาสได้เรื่องของการค้ำจุนนะคะ มีคนเกื้อหนุนค้ำจุนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะน้องเชอก็เลยให้พี่มัดเอาไม้ไปค้ำเรียบร้อยนะคะ ค้ำจุนค่ะ อยากได้ไฟเนี่ย ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตามทางนี้กันนะคะ เราจะไปจุดชมวิวนะคะ
ไหนเอ่ย ยินดีต้อนรับเวลคัมพระมอน
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ดูสิ ถึงแล้วค่ะ มอนบุดดา เตรียมตัวที่จะลงน้ำแล้วเห็นไหมคะว่าเราใส่ชุดว่ายน้ำค่ะตอนนี้นะคะเราก็มานี่ค่ะเตรียมตัวเดี๋ยวเขามีชูชีพนะคะเราก็ลงไปเล่นนี้เลยค่ะดูสิคะน้ำใสมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในน้ำค่ะที่ใสมากๆนะคะเชออินมากๆเลยตรงนี้ไม่ลึกนะคะทรายนิ่มมากไม่ต้องกลัวบาดเท้าเลยค่ะแล้วก็วิวสวยมากนะคะดูเลย <laughs> และตอนนี้นะคะมามีก็อยู่ที่หน้าห้องของเรานะคะดูบรรยากาศหน้าห้องเราข้างหน้าเป็นน้ำนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะเขาเล่นเรือล่องแพกันด้วยเป็น activity หนึ่งนะคะตรงนู้นเป็นที่กินข้าวเห็นแล้วใช่ไหมคะ อากาศดีมากก็ใครอยากสัมผัสธรรมชาตินะคะที่ว่าไม่มีไฟฟ้าใช้1คืน2คืนก็ตามอย่าลืมนะคะมาเที่ยวกันได้เลยเตรียมตัวกันมาดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะกลับเข้าฝั่งได้แล้วหลังจากเราทำ activity ทั้งให้อาหารช้างไปเที่ยววัดนะคะขึ้นไปดูวิวนะแล้วก็ลงไปเล่นน้ำด้วยค่ะอากาศตอนนี้นะคะเราบ๊ายบายแล้วเนาะ เป็นไงคะเธอผ่านไหม อยู่แบบไม่มีไฟฟ้านะคะทุกคน ครั้งหน้าแล้วจะเป็นยังไงบ้างอย่าลืมมาติดตามคลิปของเราสองคนนะคะกับมามีแล้วก็น้องเชอค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปกันก่อนเราต้องตามไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้เที่ยวที่ไหนกันอีกนะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย